หายหน้าหายตาไปนานมากกับการออกอีเวนต์เห็นทุกวัน
ค่ะ หายที่ไหนเห็นทุกวันเห็นทุกวัน
เห็นในไอ
ใช่จริงๆก็ต่างจังหวัดค่ะเพราะว่าก็อะไรอ่ะเราก็เหมือนส่วนใหญ่แล้วก็เป็นงานที่ต่างจังหวัดค่ะเพราะว่าหลังจากที่ละครออนไปก็แฟนๆเขาก็จะแบบอยู่ต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่
อืม
แล้วก็ถือโอกาสพบปะแฟนๆ
หลายคนมองว่าเฮ้ยไปหายไปทำอะไรมาหรือเปล่านานเลยเกือบเดือนได้มาที่ไม่ออกอีเวนต์ในกรุงเทพอ่ะ
ค่ะ ไม่จริง ไม่หายไปทำอะไรอ่ะก็เห็นหน้าหนูในไอจีตลอดนะคะคืออาจจะไม่ได้แบบเห็นในในแบบว่าแต่จริงๆหนูว่าหนูมานะแต่หนูไม่เจอพี่ๆมากกว่า
อ่า
ใช่ค่ะ
ปูถามถึงแฟชั่นหน่อยถ่ายคู่กับน้องมินมาใช่ไหม
ค่ะ อ๋อไปเที่ยวหนูไปเที่ยวค่ะอันไหนอะคะอันไหน
เอ่อภาพแฟชั่นที่ถ่ายทำยำคู่กัน
ล่าสุด
เหมือนเป็นโฆษณาอะไรสักอย่างหนึ่งไหม
เอ่อ อ๋อโอเคค่ะก็ก็อันนั้นเป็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 น
เออ
<laughs> คิดว่าอีกอันนึงถ้าอีกอันนึงไปเที่ยวที่ต่างประเทศไปไปเที่ยวค่ะไม่ได้ไปถ่ายแฟชั่น
อ่า
ไปกันสองคน
ค่ะ ไปหลายคนค่ะ
เออ เออ
เอ่อเป็นแคมเปญอะไรแคมเปญอะไรบอกได้ไหมอะ
เออ
อ่าโอเคก็เป็นเป็นเป็นโฆษณาตัวหนึ่งค่ะ
เออจะได้
ค่ะ
on air อะไรอย่างงี้เมื่อไหร่คะ
เอ่อไม่ไม่น่าจะเกินเดือนนี้ค่ะค่ะ
อืมอืมอืมเปิดตัวยิ่งใหญ่มากเดี๋ยวจะได้เปิดตัวยิ่งใหญ่
ค่ะ ไม่หรอกค่ะ
ประมาณว่าเราไปสนิทกับมินอะไรเงี้ยคนว่ามินเขาขายแพ็คคู่หรือเปล่า
<laughs> อื
ค่าตัวขึ้นหรือเปล่า
ม ก็หนูว่าจริงๆแล้วเวลาที่เราเราจะได้งานโฆษณาหนูว่าจริงๆมันเป็นความเหมาะสมที่เราเราเหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ตัวนั้นหรือเปล่าตัวนั้นมากกว่าค่ะมันไม่น่าจะอยู่ในส่วนของแบบว่าโอ้ขายแพ็คคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าขายแพ็คคู่ก็ก็ก็ทุกทุกแพ็คนะคะ
เออ
<laughs> หนูขอทุกแพ็ค
เออมีการ
อ่า
ดูใน
up ค่าตัวจริงไหมคะ
เข้าเท่าเดิมค่ะก็ดูเป็นงานงานไปค่ะ
เออ
อ่ะปุ๊กอย่างถ่ายอันนี้พอมีภาพออกไปเงี้ยกระแสเริ่มมาแบบว่าเหมือนโจมตีทางฝั่งเราเฮ้ยไม่ไม่สวยเลยพอประกบกับมินแล้วแบบเหมือนพี่มินเขาวิ่งกว่าอะไร
อืมหนูว่าจริงๆมันก็แล้วแต่คนมองแหละค่ะอืมจริงๆเราก็เป็นงานขายผมนะ
อ่า
<laughs> ก็ไม่เป็นไรนะเรามาทีหลังได้ค่ะขอผมสวยไว้ก่อนค่ะ
เสีย self ไหมครับ
เสียใจไหมคะโดน
เสีย self ไหมจ๊ะ
ไม่นะหนูว่ามันแล้วแต่คนมองมากกว่าค่ะแล้วก็เออหนูหนูก็ว่าพี่พี่มันก็เป็นคนสวยอ่ะเออเราก็ชอบเขาเวลาเขาถ่ายรูปเขาก็เป็นคนสวยจริงๆอืม
ครับ และอย่างล่าสุดเนี่ยในเห็นกระแสในเน็ตเขาบอกว่าเรามาสนิทกับมีนคนก็จับตามองก่อนหน้านี้เราก็สนิทกับพี่อ้ำคนก็จับตามองว่าเราชอบกับ
ค่ะ อ่าจริงๆตอนนี้ก็ยังยังพี่อ้ำก็ยังเป็นพี่ที่หนูรักแล้วก็เคารพแบบที่สุดอยู่นะตอนนี้นะคะแล้วก็มันก็ไม่เกี่ยวกันอืมพี่มินก็เป็นเป็นพี่เป็นพี่ที่เราอยู่ในวัยใกล้ๆกันแล้วก็มีอะไรปรึกษาเรื่องละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปถ่ายกับมินมินมีแบบพูดอะไรบ้างไหมคะว่าแบบ
พูดอะไรอ่ะ
แนะนำอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาเคยเป็นพรีเซนเตอร์
อ๋อก็ก็มีค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาถ่ายโฆษณาก็ เออมันจะ มี moment น่ารักน่ารักมากกว่าที่เราเล่นละครส่วนใหญ่ละครหนูก็เล่นดราม่าไงคะเราก็จะมา <laughs> เอะอะน้ำตาจะไหลอย่างเดียวไม่ใช่เออ
อ่า คืออิตาลีใช่ไหมคะแล้วสงกรานต์นี้มี
ใช่ค่ะ
plan ว่าจะไปประเทศอื่นหรือเปล่า
สงกรานต์นี้มีแผนว่าอยู่อยู่ประเทศไทยค่ะ รับรับงานรับงานรับงานค่ะ
ไม่มี ไม่มีไปไหนเลยอย่างนี้ลุยงาน
ไม่ไม่ค่ะเพราะว่าคือวันที่รับงานเป็นวันที่มันมันค่อนข้าง ค่ะเขาเรียกว่าอะไรอะคะอยู่ระหว่างกลางพอดีเลยค่ะ
ไปไปเที่ยวต่างประเทศ
แต่แต่คงไปต่างจังหวัดค่ะ
ไปเที่ยวต่างประเทศถี่ดูมีไปไปดูชอบทางไปดูอะไรอย่างเงี้ย go inter
ไม่ถี่นะเพิ่งไปครั้งเดียวเองค่ะเพิ่งไปครั้งเดียวเองค่ะ
จ๋าเรื่องฟ้องร้องเป็นไงบ้าง
ค่ะ เรื่องฟ้องร้องใช่ไหมคะก็จบ จบเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่ะสรุป เห็นว่าทางฝั่งเราชนะด้วยใช่ไหม่
ใช ใช่ค่ะก็จริงๆเป็นเรื่องที่มันผ่านมาตั้งแต่ตอนหนูเข้าวงการแรกๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆ หนูเป็นคนที่เหมือนเราก็เราเราค่อนข้างที่จะไม่ได้ซีเรียสอะค่ะเวลาที่มีคนพูดถึงเราอะไรเงี้ยเราโอเคเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้เราก็ต้อง เราต้องทำใจได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเหมือนข่าวนี้มันเหมือนเป็นการพาดพิงถึงคุณพ่อกับคุณแม่ซึ่งเรารู้สึกว่าโอ้โหเป็นเป็นสิ่งที่เราเทิดทูนแบบสุดชีวิตเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่อยากเราไม่อยากให้เขาทำแบบนี้กับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอศาลตัดสินมาเราได้มีคุยกับคู่กรณีบ้างหรือยัง
ยังไม่ได้เจอเลยค่ะแต่ว่าเรื่องนี้คือคุณพ่อก็ดูให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคือพอดีคุณพ่อเป็นทนายอยู่แล้วด้วย
อืมคุณพ่อคุณแม่มีอาการเสียใจไหมคะวันนี้
คือคุณพ่อคุณแม่เขาเอ่อคือคือท่านท่านตัดสินท่านตัดสินใจหรือเวลาท่านพูดอะไรคือท่านพูดตามเหตุตามผลนะคะคือท่านไม่ได้รู้สึกว่าโกรธหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าท่านแค่รู้สึกว่าเออมันไม่ถูกต้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆถ้าถามหนูท่านก็ไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงที่จะมาถูกแบบว่าวิพากษ์วิจารณ์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งถามหนูหนูก็ เหมือนคุณพ่อคุณแม่เราอ่ะหนูเชื่อว่าใครๆก็รักคุณพ่อคุณแม่มากที่สุดอยู่แล้วอ่ะก็คงไม่มีใครรับได้เวลามีใครมาว่าพ่อกับแม่เราอะไรอย่างเงี้ย
ศาลตัดสินชดใช้ค่าเสียหายยังไงบ้างคะ
ชดใช้ค่าเสียหายยังไงใช่ไหมคะเอ่อหนูขอไม่พูดดีกว่าค่ะกลัวมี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 ผลกับรูปคดีอะค่ะ
เป็นตามจำนวนที่เราเรียกไหมคะ
เอ่อตามตามจำนวนไหมคือก็เป็นตามความเหมาะสมที่ศาล พิจารณาแล้วค่ะซึ่งหนูก็โอเคค่ะ
อย่างนี้เอ่อทางกับทางทางบริษัทเองทางตัวหนังสือเองปุ๊กลุกจะยังเจอหน้าเจออะไรกันอยู่ได้
ค่ะ หนูหนูหนูเคารพพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะแล้วก็หนูหนูหนูรับได้หนูโอเคหนูหนูดีใจด้วยที่หนูมีโอกาสได้แบบรู้จักพี่ๆสื่อมวลชนแต่ว่าในส่วนอื่นๆหนูเชื่อว่ามันเป็นอุทาหรณ์มากกว่าให้กับหลายๆคนที่เอ่อคุณพ่อคุณแม่ค่ะหนูว่ามันเป็นอะไรที่หนูว่าคนเข้าใจอ่ะอืม
ทางผู้ใหญ่ทางเขาก็ยังไม่ได้มีกริ๊งกรางมาหาเราเลยใช่ไหมปุ๊ก
คือหนูให้คุณพ่อจัดการให้หมดเลยค่ะเพราะว่าตัวเราเองเราไม่ได้ติดใจอะไรเราแค่อยากให้เขาเอ่อเรียนรู้จากตรงนี้มากกว่า
ก็ถือว่าโลกมันเปาะหนึ่งแล้วเนาะแบบผ่านพ้นไปได้ดี
ก็ ก็จริงๆเราไม่ได้ซีเรียสอะไรอะค่ะอืม